สวัสดีครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบออกกำลังกาย เกือบจะทุกวันที่มีโอกาสนะครับ ก็จะไปเดินบ้าง วิ่งบ้าง จ็อกกิ้งไปธรรมดาไม่ถึงขนาดโอ้หักโหมอย่างนั้นนะครับ วันนี้เลยไปซื้อรองเท้ามาคู่หนึ่งเป็นของ ADIDAS นะครับ เดี๋ยวดูรุ่นมันนะครับ เดี๋ยว เจอละ เป็น ENERGYFALCON นะครับเนี่ย EE9843 ครับ สัมผัสแรก ก็จะเบานะครับ แต่ว่าใส่แล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปทดสอบกัน อันนี้ผมไปซื้อมาแล้วค่อยมาเปิดดูคุณสมบัติมันนะครับ ตามเว็บไซต์ เขาบอกว่าผ้าเป็นตะข่าย overlay fit panel เนี่ยตัวนี้ แล้วตัวแผ่นรองเท้า นี่ครับอุ้ย นี่ มันจะเป็น Cloudfoam ตรงส่วนกลางเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นแผ่นที่ รองเท้าแล้วกันกระแทกลดอาการบาดเจ็บ แต่ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า อันนี้เขาว่ามานะครับ ส่วนพื้นมันเนี่ย เป็นวัสดุเนี่ยนะครับ Adiwear เขาบอกเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยลดการสึกหรอของพื้นรองเท้า อันนี้ผมดูตามเว็บเขามาเลยนะครับ เป็นรุ่นนี้ เดี๋ยวผมก็จะลองไปใส่วิ่งแล้วก็จะมาบอกว่า มันเป็นยังไงบ้าง สำหรับผมเนี่ยน้ำหนักเนี่ย90 กว่า เดี๋ยวจะลองทดสอบไปเดินแล้ววิ่งดูแล้วก็จะมาบอกว่า มันเป็นยังไง นี่นะครับแต่ดูแล้วสวยเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปทดสอบให้ดูแล้วผมมาบอกว่า มันเป็นยังไงบ้างสำหรับรองเท้าคู่นี้ วันนี้มาเดินออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวมาทดสอบ รองเท้า ADIDAS แล้วเดี๋ยวจะไปบอกว่ามันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ เริ่มตั้งแต่ สายๆ5 โมงจนตอนนี้ น่าจะ6 โมงหรือเกือบทุ่มแล้วล่ะ เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังแล้วกัน เดี๋ยวดูพื้นรองเท้านะครับ หลังจากใช้ไปประมาณ 5-6 เดือนก็ดูสภาพเอาแล้วกัน มีรอยแล้วก็นิดหน่อย มีเปิดนิดหน่อย อาจจะเป็นเพราะผมเอาไปวิ่งเหยียบน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ อีกข้างนะครับ ก็ถือว่าพื้นทนพอสมควรนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวจะสรุปเกี่ยวกับไอ้รองเท้า ADIDAS นี่คู่นี้ให้ฟังนะครับ พื้นก็ผมว่าส่วนตัวผมนะ ใส่แล้วก็วิ่งเนี่ยคงไม่เหมาะเพราะน้ำหนักผมเยอะ แต่ถ้าเดินโอเค ผมใส่กิจกรรมพวกเดินพวกวิ่ง ปั่นจักรยานอะไรเงี้ย แต่วิ่งเนี่ยผมต้องซ้อนพื้นหลายชั้นเหมือนกัน เพราะพื้นมันจะออกแข็งหน่อยอะตะกี้ก็ได้ดูสภาพพื้นไปแล้วก็คงจะไม่ต้องบอกอะไรมากนะก็ดูเอาเองว่ามันสึกหรอไปขนาดไหน ผมก็มีหน้าที่มาซื้อมาแล้วก็มาทดสอบ ใส่ด้วยแล้วก็ทดสอบให้ดูด้วย หวังว่าจะคงเป็นประโยชน์ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ